แต่แล้วแต่ท่านจะทำบุญอย่างไหนก่อนก็ได้ ตามตามศรัทธา ตามตามศรัทธาของท่านที่ได้มาปิดทองรอยพระบาทกันคืนนี้ จะครับท่านที่ขึ้นมาใหม่ๆนะครับทุกท่านที่ขึ้นมาแล้วแวะรับดอกไม้ธูปเทียนทองด้านซ้ายกันก่อนจ้ะ นะรับดอกไม้ธูปเทียนเทียนทองกันก่อน นะแล้วแต่ทำบุญมากน้อยเท่าไหร่ก็แวะได้ นะให้พี่น้องท่านสาธุชนคนใจบุญทุกท่านได้ ทำบุญสร้างกุศลกันตามศรัทธา จะซื้อกระเบื้องมุงหลังคาก็แวะได้หรือจะสร้างที่ดินก็แวะได้ ถ้าถึงพี่น้องจะทำบุญถวายสังฆทานก็เชิญครับ ท่านที่จะร่วมทำบุญถวายสังฆทานก็เชิญด้านใน ตรงนี้ก็สร้างที่ดินกันบ้างตามมีศรัทธาก็แวะได้ ตาแวะได้ทุกท่านที่ได้มาปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองกัน ก็อยากให้ท่านได้ทำบุญสร้าง กระเบื้องมุงหลังคาด้วยสร้างที่ดินด้วย นะ แล้วแต่ศรัทธาของท่าน มากน้อยไม่เป็นไรอยู่ที่ใจศรัทธา คำว่าอันศรัทธาคือความเลื่อมใสจะเป็นใครบังคับก็หาไม่ จากการทำบุญถ้าเราทำตามศรัทธา แล้วแต่ทำบุญเท่าไหร่ก็แวะได้ที่ดินได้ตรงนี้ ตามที่น้องจะสร้างที่ดินก็มาจดชื่อได้เลย สร้างกระเบื้องก็แวะได้ แล้วแต่ศรัทธาของท่านที่ มีโอกาสมาตั้งแต่ต้น ก็ พี่น้องร่วมทำบุญที่นี่กันด้วย พี่น้องทุกท่านก็
มันอยู่ที่ตัวของเราครับนะมันอยู่ที่ตัวเราเกิดมาเนี่ยนะครับ นะเพราะเราไม่รู้ นะเอ๊ะทำไมต้องเกิดปีนั้น นะเพราะเขากำหนดลงมาครับว่าเออเกิดปีเนี้ยนะเออเป็นปีที่ดีที่สุดที่เราได้เกิดมา แล้วเราอาศัยนั่งหลังเข้ามาเขาถึงได้บอกว่าอ่ะนะปีชวดก็ขี่หลังหนูมาปีฉลูขี่หลังวัวมา แล้วก็สิบสองราศีสิบสองนักกษัตริย์เนี่ยเป็นของพระอินทร์ที่เราอยู่ได้ทุกวันนี้เขาดูแลปกป้องรักษาเราอยู่
รับได้มงคล
ครับเนี่ยครับ
คนละเส้นเปรียบเสมือนบัตรเข้าเฝ้า
เขาคุ้มครองปกป้องรักษาเราอยู่ทุกวันนี้
แล้วท่านเดินขึ้นบันไดท่านจะเดินแบบสบายไม่ปวดแข้งปวดขาปวดข้อปวดเข่า
ถ้าไม่ได้เขา เราเกิดมาไม่ได้
นะทั้งขึ้นทั้งลง
เราลงมาเกิดไม่ได้ถ้าไม่ได้เขาก็คือไม่มีปีเกิดก็คงไม่ได้เกิด
แต่แต่ว่าก่อนจะขึ้นไปท่านต้องมาพรมน้ำมนต์ก่อน มารับได้มงคลเก้ายอดก่อนด้วยนะโมพุทธายะ
ทุกคนต้องมีปีเกิด เพราะฉะนั้นตัวของตัวเองนะเออลุงขอแนะแนวแค่นี้เนาะว่าตัวของตัวเองระวังตัวตัวเอง
เปรียบเสมือน บัตรที่เราจะไปเข้าเฝ้า การไปโรงพยาบาลเห็นไหมเวลาเราจะไปหาหมอก็ต้องมีบัตรคิว
ถ้านับจากลุงตัวของตัวเอง
นะเขาจึงจะให้เราเข้าไป